大変なんですよ。だから
ตอนนี้อยู่ที่งานบอลลูน
時間もかかるでしょうね。だって隅々まで空気あったかいの入れないと膨らまないですよね。
いびつの格好ほど時間がかかるんですね。
なるほどなるほど。じゃあそういうゆっくりとした。
ไอ้สวัสดีครับ
อ่ะเป็นอย่างไรบ้างงานนี้
วันนี้ดีอ่ะวันนี้
มีบอลลูนแบบหน้าตาแปลกๆเยอะมากอ่ะ สวย
อันนี้สวยสุดแต่ว่าแม่งมันยังไม่ลุกอ่ะ
อันนั้นคืออีเกก
พี่เก่งครับเก่ง
ซูมให้ดู
อันนี้เมียไอ้เก่ง
อีสโนไวท์อ่ะ
ขอซูมอีเกก
สโนไวท์ไม่โกงเราเลย
สโนไวท์ไม่รอดแล้วอ่ะ พังไปเรียบร้อย
ไม่เอาไฟไหม้ก็ดีขนาดไหนแล้ว
เอออีนี่
แมวกำลังจะล้มอ่ะ
เฮ้ยแมวล้มแล้ว
แมวเอียง
ใส่ไฟเข้าไปเร็ว
งานนี้มันมีทุกปีปะ
ทุกปี
ทุกปี
เดือนปลายเดือนตุลาวันที่8ป่ะใช่ปะ
เออ28ถึง11ปะหรือไม่รู้
เออเดี๋ยว
นั่นแหละ ใครอยากมาก็รถไฟถึง
สักกะ
ง่ายมากบอลลูซักกะสวัสดีอาโห
ลมมันแรง
หารูปลงเลยครับ รูปเยอะมาก
อีบ้าตอนนี้เราไปไหนกันคะ
เรากำลังจะไปคารัตสึนะครับไปทำอะไรกันเอ่ย
แดก
แดก
ไปแดก
ตอนแรกเถียงกันนานมากเว้ยว่าจะไปไม่ไป
เออ สรุปก็ไปมีบัตร
เพราะว่าแบบเวลามันเหลือเยอะมากเลย
จริงอ่ะ เออยังไม่ถึงเที่ยงเลย
เหลือเดี๋ยวไปกินข้าวเที่ยงที่โน่นไงไปกินปลาหมึกที่โน่นอุ้ยลงกู
สวัสดีค่ะ ขอถ่ายวิดีโอ ตอนนี้เราอยู่ไหน
ตื่นครับ
แหม
อยู่
หน้าเบลอมาก
คารัตสึอะ
ตอนนี้อยู่คาราสึ
โลกไม่รู้รถน้อยคนน้อย
มีความนั่งรถไฟ1ชั่วโมงกว่าๆแล้วมาที่นี่
หลับ
เพื่อมากินปลาหมึก ถ้าวันนี้ไม่ได้กิน
แล้วถ้าไม่อร่อย
จะโมโหมาก ในที่สุดก็มาถึงร้านแล้วแต่ร้านดูหรูมาก เราจะต้อง เข้าไปดูร้านเรากันก่อน
คือไม่เข้า
ตอนนี้
ฮัลโหล
ถึง2-3 พัน
เข้ามาอยู่ในร้านปลาหมึกเรียบร้อย
บอกแล้วแพงเว้ย
วันนี้คือสุ่มเข้าค่ะแล้วดูราคาก่อนนะคะ
เดี๋ยวให้ดูชื่อร้านนะ
ชื่อร้านแป๊บนึง
อ่านอะไรออกอะแม่ง
ชื่อร้านอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ไหนไหนไหน
อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
อ่านยาก
อย่า
เอาราคามาดูสิ
สุจิอะไรนะ
มาดูราคาก่อนนะคะนี่คือเซตหนึ่งต่อคนนะคะ
เปิดเมนูให้ดูเลยอะ เมนูมันแบบ
2,800 ยังไม่รวมภาษีจ้าที่ภาษี
โอ้โห มีความ
3,024 มีอะไรใส่บ้างอ่านไม่ออกจ้าไปเปิดดิกเอาเองนะจ้า
ซูมหนัก
วันนี้เราสั่งอันนี้เราสั่งปลาหมึกอย่างเดียวขนาดกลาง
โอ้ยอีนี่ 3,000
3,200 แล้วก็สั่งเสือกสั่งอันนี้ด้วยจ้า432
แต่ว่ามูชิ
มิลแค่นี้นะจ้าพนักงานมองแรง
วันนี้ จนจ้ะ
นี่น่ารักมาก
เหมิน
อะไร
เฮ้ยมันยังดิ้นอยู่เลยอ่ะ เดี๋ยวขอซูมตาก่อน สงสารมันอ่ะ
เออนั่นแหละ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
มันไม่เจ็บเว้ยมันไม่มีระบบประสาท
มันดิ้นอ่ะ
ดูตรงนี้ดูตามันดิมันแดงอ่ะ
มันไม่มีระบบประสาทเหมือนเราเว้ย
แต่มันน่ากินมากอ่ะ
มึงถ่าย กูขอถ่าย
มึงหลบมันสิ
หลังที่มึงถ่ายเสร็จ
อ่ะเบื้องหลัง
เอ็งหลบมันสิ
เบื้องลึกเบื้องหลัง
จะรอ กูจะรอที่มึงถ่ายเสร็จ
ถ่ายกันใหญ่เลย หลังจากที่
ตอนปีหนึ่ง 3 ปีแล้วไม่กิน
กินสดๆมาแล้ว ตอนนี้ก็ถูกมา
ก็
คือมันจิ้มอย่างเงี้ยกูชอบมากเลยอะ
แปรรูปเป็นเทมปุระ
ในหมูระอย่างเงี้ย
สลายโตแล้วนะครับ
ถูกแปรรูปแล้วนะจ๊ะ
อยากดู before and after ไหม
เฮ้ยก็นุ่มเนาะเคี้ยวไม่ยาก
อีนี่
เฮ้ยมันแบบมันกึ่งมากเว้ย
อ่ะดู
นี่คือ before นะคะ
ถ่าย
before เป็นอย่างนี้นะคะแล้วก็ after
before น่าสงสารมากอ่ะแป๊บนึง สงสา
เราสาร
ร after แล้วก็
แต่มันไม่เจ็บนะคะ
รีวิวสิ
อร่อยนะ
มึง เป็นปลาหมึกลองรู้เหรอ
อร่อยไม่เหนียว
มันไม่มีระบบประสาท
ขอตัวไปกินก่อน